Все напоминает о тебе. Я пока пуст. Смотрю на эти фото на стене. Я, baby, ловлю груз.
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราอีกแล้วนะคะในช่องหมวยเล็กนะคะทุกคนหายหน้าหายตาเป็นนานนะคะไม่ได้เป็นไหนอยู่ในใจทุกคนเสมอ วันนี้เราจะ มาเล่นนี่ fortune tiger นะคะช่วงนี้มาแรงมากนะคะ fortune tiger ของเรานะคะ Tiger ของเรานั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ bet 10 บาทก่อนนะคะทุกคน เราจะมาเริ่ม bet 10นะคะเราจะไล่ไปหน่อยนึงนะคะ ไป ประธานโอ้อ๋อได้อังเปาแล้วเหรอลืมไม่ได้ดูเมื่อกี้ มา bet 10เท่าไหร่50 500ไปเลย สวยๆหมุนไปไม่กี่ตายนะคะ ไปกันต่อช่วงนี้ ไทเกอร์มาแรงมากเลยนะทุกคนหรือว่าน้องเสือของเรานั่นเองนะคะมาแรงมากแม่ ไปกันต่อ เรามาในทุน1,100นะคะทุกคน ทุน 1,000 ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีไลฟ์สดนะคะทุกคน แต่ว่า อ๋อได้อีกแล้วก้อนทองของเราเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เรียกก้อนทองมาขออีก2ช่องสวยๆแม่ก็ตัววายมาโอ้โหไม่ได้ ถ้ามานี่ได้เยอะอยู่นะ เมื่อกี้อ๋อ 1,200ถ้ามาอีก2อันคือแตกมางึ่งมึงงึ่ง เรามีกลุ่มโบนัสไทม์ด้วยนะคะทุกคนอยู่ลิงก์ด้านล่างเราเลยนะคะทุกคน ลิงก์ด้านล่างเราจะเป็น กลุ่มแจ้งเวลาโบนัสไทม์นะคะใครสนใจช่วงนี้น้องเสือนะก็ สุดยอด มา bet 30แล้วขึ้นมา 2,300 แล้วนะคะ เรา กำไรเราขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน ไป เอาขึ้นมิดแท้ละ กำไรลดแล้วเด้อไม่ขึ้นมิดแท้ ทุกคน เมื่อกี้มันมามันไม่ได้บอก ไป คิดก่อน เดี๋ยวหมุนอีกสักนิดนึงแล้วก็จะลดเบ็ดมา เบ็ด20 หมุนไปหมุนไป
Nice.
เห็นไหมพอเราจะลดมันก็ขึ้นขึ้นขึ้น แต่นี่เริ่มลดละกำไรเราเริ่มบอกมาแล้วเด้อ ไปเบ็ด20ลองลดเบ็ดดูนะคะ ไป30อยากได้แบบ เห็นเขาแตกเยอะมากเลยนะคะเกมนี้ เกมนี้แตกเยอะมาก อุ้ยไม่โดดไม่โดดหรือว่าไม่เข้า เรียกว่าไม่เข้าดีกว่า โอ้ตัววายแบบสวย เนี่ยถ้าถุงทองมาก็จะดีมากเลย แล้วแบบเข้าอังเปาเนาะสวย โห ยังเงียบอยู่เลยนะคะทุกคน
Nice.
โอ้ยคือเงียบแท้
Yeah.
อุ้ยโดดไม่โดดเนี่ยมันทำอย่างนี้คือไม่โดดชัวร์ ก็ได้ก็เสียนะคะทุกคน ขึ้นมาเบ็ด30ขอปรับนิดหน่อย เพื่อมันมาให้
Nice. Nice. Yeah. Nice.
เอามันไม่แจกอังเปามาหลายตาแล้วดิ ดูสู้ชีวิตเหมือนกันเนาะ แบบบ่ได้เลยบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้โอ้ยทุกคน ทุนเราลดแล้วทั้งทุนทั้งกำไรลด นะแม่นะ โห ตัววายมาเยอะมากแต่ว่าไม่มีตัวเชื่อมกันเลยอะ เบ็ด30เลยนะเนี่ย โอ้โห เราใจสู้มันค่ะ กล้าได้กล้าเสียนะคะทุกคน กล้าได้กล้าเสีย แต่เสียเยอะกว่า
Yeah. Nice.
มา อ๋อส้มมาทีเดียวคูณ10 90คูณ10 900สวยๆแบบช่วยชีวิต อังเปามาแล้ว น้องส้มของเรานะคะ คูณ10น่าจะได้สัก5อีกตัวหนึ่ง โอ้ยบ่มา ตัวสองเมื่อกี้นึกว่าจะได้5สัก 400-500เนาะ มันบ่มา คนบันไดนี่มันบ่มา คุยไม่ได้เลยทุกคน หมุนๆไปก่อนนะคะ ถ้าอันนี้ไม่ได้ก็จะลองเสี่ยงแบบ4ดูนะ 40นะคะ ไม่ใช่4บาท เรือมันโดด มา 600 สวยๆ ก้อนทองของเรานะคะ ไปไป ใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะคะทุกคน อยู่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ อยู่คอมเมนต์
Yeah. Nice. Nice. Yeah. Nice.
ไม่มาเลยแม่อุ้ย
Nice.
น่าจะอยู่คนละแถวเมื่อกี้ ไปเบ็ด4ก็ได้ก็เสีย ออโต้30ไป ขออังเปาโดดนิดหน่อย มาลุ้นกัน มาลุ้นกันเด้อโดดไหม ไม่โดด น้องเสือ น้องเสือที่รักของเรา โดด ชอบเวลาหน้ามันแบบ <laughs> มันดูตลกดี โดดหน่อยจ้า นี่แหละ จังหวะนี้แหละ โอ้โห โดดไหม ไม่โดด 3รอบแล้ว มาหยอกกันคักแท้ เอาโดดแล้ว นั่นไง อู้ ถุงทอง ถุงเงิน ถุงเหรียญ ถุงเหรียญก็ได้ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มา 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 อุ้ย อีกตัวนึง สวย เท่าไหร่ 400 คูณ10 4,000 สวยๆนะทุกคน ได้ทั้งทุนคืนแล้วก็กำไรคืนแล้วนะคะ สุดยอด เห็นไหม เขาเล่นแตกกันเยอะ แล้วก็เลยลองเล่นบ้างก็แตกอยู่นะคะทุกคน โอเค เราพอกันแล้ว เราได้ทั้งทุนทั้งกำไรแล้วนะคะทุกคน อ่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แตะ 5,000 เลยนะทุกคน บ๊ายบาย หมุนเล่นเมื่อกี้นิดหน่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Pick and choose different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build a bitch. I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not built for you. Yeah. Bob the Builder broke my heart, told me I need fixing. Said that I'm just nuts and bolts, lot of parts were missing. Curvy like a curve.